<laughs> เป็นไงบ้างครับช่าง
ก็สบายดีครับ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่า เรียบร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เรียบร้อยดีครับผมเหมือนเห็นมีคนมาเคลื่อนหมุดนะครับ
เดี๋ยวผมไปดูเองดีกว่าครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมไปดูเองเฮ้ยโธ่ไอ้โป้งนี่เอง นี่แกมาย้ายหลักหมุดฉันทำไมเนี่ย
เปล่า
เสียงสูงเท่าไหร่
ไอ้ปกติเสียงให้เป็นอย่างนี้
โกหกแกมาย้ายหลักหมุดฉันได้ยังไงใช่ไหมช่าง
ใช่ครับผมก็เห็นอยู่นะครับว่าพี่เป็นคนย้ายหลักหมุดจากตรงนู้นมาตรงนี้ครับ
นี่
เอ้าทำไมช่างพูดอย่างเงี้ยมีหลักฐานหรือเปล่า เอ๊มาด้วยกันสองคนอย่างเงี้ยรวมหัวกันโกงเหรอ
ไอ้โป้งพูดอย่างนี้ก็มีเรื่องก็ได้เลยนะเว้ย
กลัวแกที่ไหนล่ะมาดิไอ้จับแกเป็นใครเนี่ย
เฮ้ย ใจเย็น
ผมคือ มิสเตอร์ดอล จากกรมที่ดินครับ
โอ
กรมที่ดินแล้วพวกพี่สองคนทะเลาะอะไรกันครับ
้ ไอ้โป้งนี่มันโกงผมครับผมเผลอทีไรมันแอบย้ายหมุดที่ดินผมตลอดเลยครับ
แกนั่นแหละที่โกงฉัน
ฉันจะไปโกงได้ยังไงนี่ฉันติดต่อช่างรังวัดที่ชำนาญการจากสำนักงานที่ดินมาวัดอย่างมีมาตรฐานไม่ได้มาวัดเองซะหน่อย
โอ้ยฉันไม่เชื่อหรอกไม่แน่ละแกสองคนอาจจะรู้เห็นเป็นใจกันก็ได้
ใครไม่รู้เห็น
แกไง
แกเพิ่งย้ายเมื่อกี้เนี่ย
แกนั่นแหละ
ฉันไม่ยอมไหมล่ะมึงกินไหมล่ะ
โอ้ยหยุด ไม่ต้องทะเลาะกันหรอกครับพวกพี่ไม่มีอะไรแบบนั้นแน่นอนครับพี่สบายใจได้เลยเพราะนายช่างที่มาทำการรังวัดเนี่ย
อืม
ทำตามที่สำนักงานที่ดินกำหนดเป๊ะยึดข้อเท็จจริงโปร่งใสไม่เข้าข้างฝ่ายใดแต่ถ้าเกิดว่าพี่มีความรู้สึกว่าเกิดความไม่โปร่งใสขึ้นมาเนี่ยก็พี่สามารถไปยื่นเพื่อขอตรวจสอบหรือว่าร้องเรียนได้
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดว่านายช่างเนี่ยทำผิดจริงนายช่างก็จะถูกดำเนินคดีฟ้องร้องได้เหมือนกันครับ
เอาไหมล่ะเห็นไหมล่ะไปสิไปแจ้งความเลย ถ้าแกไปแจ้งความเท็จแล้วก็แกจะถูกจับติดคุกเองนะเว้ยไอ้โป้ง
ไม่ไปอ่ะพอดีฉันนึกขึ้นได้ว่าหมุด
อ้าว
มันอยู่ตรงจุดที่แกบอกพอดีนะฉันจำได้
ไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ
ยินดีครับเพราะผมคือมิสเตอร์ดอล จากกรมที่ดินครับ
เยี่ยมเลยครับ
เดี๋ยวทำงานต่อกันดีครับ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะ
ได้ครับ
ผมครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ